เฮ้ย สาว
โอ้ยนี่โดยศาสตร์ใครวะ
เอ้าเขาไหว้น้ำนางนี่ไงเอ็กซ่าไหมประยุทธ์
เฮ้ยไปก่อนแล้วเว้ย
เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 13 ขวบควรได้รับคำแนะนำ
แบเรม
เกมเป่ายาง ใครเป่าแพ้โดนอะไร
คุณจะได้บอกเลยว่าคุณแข่งเกมอะไร
เอาก็ผมไม่รู้ว่าพอร์ตมันเป่ายางแล้วมันได้อะไรเป่ายางทำไม
กำลังภายในไง
กำลังภายใน
ฝึกกำลังภายใน
ใช่เรากำลังแข่งฝึกกำลังทำอยู่ว่าถ้าใคร ชนะเยอะแสดงว่าคนนั้นเก่งกว่า
ว่าบอกเลยว่าต้องเป็นผมอยู่แล้ว ไหนกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์มานี่เดี๋ยวโอ้โหอะไรดิเองว่า ระหว่างเสือกับสิงห์ใครจะชนะ
สิครับ
นี่ครับ คนนี้
เสือสิงห์ใครชนะ
ชนะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้ใครชนะเอาดิ ใครชนะ
คนนี้ครับ
เย้
มันต้องติดสินบนกันแน่เลยสองคนนี้ มา เราจะมาเริ่มกัน ศึกแห่งศักดิ์ศรี
เอาแล้ว อะไรแข่งอะไร
เป่ายาง
เป่ายาง
หายไปไหนวะเดี๋ยว มา สิงนู่นสิง เรียบร้อยครับชนะครับผมโอ้โหชนะครับผมชนะครับผมโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้แรงไปเกินแรงไปเกินเอาใหม่ เอาใหม่นะ เฮ้ย เฮ้ยทิ้งเห็นไหมนู่นเห็นไหมนู่นโอ้โหรอบนี้ไม่ติดกับดัก รอบนี้ไม่ติดกับดักแม่
ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ อะไรวะ
เสมอ ฉันไม่เอามือให้นายแล้วนะเอาจริงเลยเว้ย
จริง
เอ้ย
รอบหนึ่ง รอบที่สอง ยังเติมอีกแล้ว ยังเติมอีกแล้ว พอแล้วมั้ง เอาสบู่มาได้ไหม จะได้เปียกเลย โอ้ตดเกือบออก เฮ้ย ไหน เดี๋ยวตดกูออกก่อน เดี๋ยวตะกี้เสียงตดนะไม่เอาเอาไป เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ
กูยอมแพ้แล้ว
โอ้โห เป็นไงครับอุตส่าห์ตดกูเนี่ยกินมาหลายวันเลยนะเนี่ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหว
ยิ่งหนัก
เอา เอา
ตีตูดกู
ว้าวตกลงใครชนะตกลงใครชนะ
ใครชนะ
มึงชนะไผ่ลอย
มึง
ไผ่ลอย อย่าบอกดังหลาย
จับมือจับมือใครชนะเพียงนะโอ้ย กูจับมือใครชนะ นี่
เฮ้ย เอาใหม่ได้ไหมครับเอาขี้โกงผม้เอาโหอะไรเดี๋ยวโหอะไร
โอ ยขี้โกงขี้โกงโอ้ยขี้โกงโอ้ยไอ้ขี้โกง
อะไรโห
ต่อไปเราจะแข่งวิชาตัวเบา ด้วยการกระโดดยาง เฮ้ย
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 เฮ้ยไปใครก่อน เองก่อน
ไปก่อน
ถึงมือเลย
มะเฟือง มะไฟ ลำไย พุทรา ทุเรียน เงาะป่า
เงาะป่าไม่มี
ลองกอง
ไม่รู้ เดี๋ยวดูตัวไปก่อนคิดไม่ออก ดูตัวก่อนคิดไม่ออกเดี๋ยว
มังคุด
อะไรละมุดละมุด
บักทัน ประยุทธ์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 
เฮ้ยไปก่อนแล้วเว้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาใหม่
เฮ้ย ละมุดเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องอยู่โอ้พูดผิดพูดผิด
โอ้โห ทำไมตะกี้ผิด
พูดผิด ละมุดละมุด
เฮ้ยอะไรเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้ว
ละมุดละมุด เฮ้ยมันต้องถอยก่อนดิ เฮ้ย สาวสาวสาว
โอ้โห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  เห็นเมียเดินผ่านนี่มีกำลังใจเล่นนั้นเราเนี่ย
แนวแนว
ไม่เห็นมีสักลูกเลยวะ ยอด โถ่เอ้ย แค่นั้นมันกระจอกเดี๋ยวกูจะโยนให้มึงดูไอ้สิง ดูนะ เนี่ย มันเล่นยังไงนะลืมเอาใหม่ โยนใช่ไหม ปั๊บ นี่นะคอยดูนะ โยนแบบกลับหลังเลยไม่เห็นหัวเลยดูนะ ดูนะดูนะ ดูนะ เฮ้ยเรียกสิวะ ดูนะสิง เฮ้ย โอ้ยนี่โดยศาสตร์เหรอวะ
เอ้าเขาว่าไอ้นางนี่ไงเอ็กซ่าไหมแต่ไหม
เร็วเร็วเน่
เอานะ
ผมหนาโพด
มึงจ้องจ้องว่ะจ้องว่ะจ้องว่ะ โอ้ยไม่ถือมาถือมาถือไว้ โอ้มาถือมาถือเอาไว้มึงจะลบว่ะห่วย
กูไม่ลบกูแนบอยู่
ย้อนลงมาสูงกัน
มึงบัก ควาย
มีเออเลย น้องตัวนี้นะครับเป็นควายชื่อน้องบุญหลายนะครับผม บุญหลาย ควายหลาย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 
ครับ